<laughs> นะฮะเอาล่ะแล้วช่วงนี้ยังมีสกู๊ปอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นสกู๊ปของ
แม่
Interlink
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีรายละเอียดว่า ตัวสายที่ทั้งหมดที่มาใช้ในวงการ network เนี่ยมีสายกี่แบบและแต่ละแบบใช้ทำอะไรบ้าง
เชิญชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากเหลือเกินนะครับ หลายคนก็รู้จักกับ 3G 4G หรือ Wi-Fi เทคโนโลยีไร้สายกันดีมากอยู่แล้วนะครับ แต่จะไร้สายได้ดีก็ต้องมาจากพื้นฐานที่มีการวางสายที่ดีมากกว่าด้วยนะครับ หลายคนก็จะมองข้ามเรื่องนี้ไปก็คือ การเลือกใช้สายสัญญาณที่มันเหมาะสมกับงาน และคุณภาพที่ดีเพียงพอด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย เพื่อจะมาอธิบายให้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นเชิญเลยครับ วันนี้ดีใจครับ ได้มาถึงต้นตอของบริษัทที่จัดจำหน่ายกันเลย สายสัญญาณที่ใช้อยู่ทั่วๆไปนะครับ มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะตัวแรกเลยเห็นหน้าค่าตากันบ่อยมาก สาย lan นั่นเองนี่ ในขณะเดียวกันครับ ยังมีสายที่สัญญาณเร็วกว่า เรียกว่า fiber optic หรือใยแก้วนำแสงนะครับ อันนี้เร็วปรูดปราดเลยทีเดียว แล้วก็ปิดท้ายนะครับ สายนี้ครับนี่เรียกว่าสายสัญญาณแบบ cctv ทั้ง 3 เส้นนี้รับส่งข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ความเร็วแตกต่างกัน แล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันด้วย เดี๋ยววันนี้เราเจาะลึกเรื่องนี้ครับ เริ่มต้นที่สาย lan ก่อนเลยนะเปิดเผยให้ว่าจริง ๆ มันไม่ได้ชื่อสาย lan หรอกครับ เรียกกันติดปากสาย lan สาย lan เพราะไปเรียกตามกลุ่มของ network ที่ใช้ก็คือ local area network นะ LAN ใช่ไหมจริงๆ ก็คือโครงข่ายย่อยๆ ที่เราเซตขึ้นมานะครับ ฉะนั้นสายที่ใช้ในกลุ่ม LAN นี้แท้จริงแล้วมีชื่อว่า Unshield Twisted Pair นี่ครับ หน้าตาแบบนี้เลยเมื่อแกะออกมานะครับ Twisted ก็คือการตีเกลียวนะครับ จะสังเกตว่าจะมีสายตีเกลียวอยู่ทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะครับ อยู่ในสาย LAN 1 เส้นนี้นะครับ ส่วนสาย LAN หรือสาย UTP ที่พูดถึงกันไปนะครับ ก็แบ่งออกเป็น 3 ประเภทอีก นั่นก็คือ Cat 5e Cat 6 แล้วก็ Cat 6a นะครับนี่ถ้าเป็น Cat 5e นะครับก็จะเล็กสุดนะครับ เรียงตามลำดับไหลกันเลยเล็กกลางใหญ่ Cat 5e นี่เราคุ้นตากันที่สุดเพราะว่าเป็นสาย LAN ที่ใช้ทั่วไป ส่งผ่านความเร็วได้ 1 กิกะบิตต่อวินาที สายที่กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็คือ Cat 6 เนื่องจากว่าอุปกรณ์ในการส่งผ่านข้อมูลนะครับเริ่มอัปเกรดกันมากขึ้นนะครับ Cat 6 สามารถส่งผ่านข้อมูลได้ถึง 10 กิกะบิตต่อวินาทีเลย เมื่อได้เลือกสเปคของสาย LAN ดีๆ มาใช้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงต่อไปก็คือเรื่องของความยาว ปกติแล้วนะครับ ทุกสายแหละครับ ไม่เคยแนะนำให้ใช้ความยาวเกิน 100 เมตร ต่อการเดิน 1 จุดนะครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องรู้ด้วยนะครับ ประเภทของสายมีทั้ง Indoor และ Outdoor นะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับผู้ให้บริการโครงข่ายอินเทอร์เน็ตใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เวลาเขาเดินตามเสาไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้ประเภท outdoor มาใช้ทั้งสิ้นนะครับ เพื่อทำให้เกิดการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทนต่อ แรงทนฝนทนแดดนะครับ
บางชนิดมีลวดมาให้ด้วยครับ เพื่อใช้แขวนเสาไฟฟ้า
สายต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เพราะว่ากำลังมาแรงมากนั่นคือสาย fiber optic สายสัญญาณ fiber optic หรือใยแก้วนำแสงมี 2 สีแบบนี้นะครับ ก็คือ 2 ประเภทนั่นเองเริ่มอันแรกเลยเรียกว่า single mode นะครับ สายแบบนี้ใยแก้วแกนกลางข้างในจะเล็กมากนะเหมาะกับการยิงด้วยแสงเลเซอร์ฟิวโอ้ยไปนู่นเลยทีเดียว แสงเลเซอร์ข้อดีคือส่งได้ไกลมากครับ แล้วก็เร็วมากด้วยนะครับ ฉะนั้นสายแบบนี้จะเหมาะกับงานใช้งานการส่งข้อมูลระดับจังหวัดระดับประเทศเลย ในขณะเดียวกันอีกสายหนึ่งเรียกว่า multi mode multi mode นี่แกนกลางจะเป็นใยแก้วที่มีขนาดใหญ่กว่า ใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่านะครับ เหมาะกับการส่งด้วยแสง LED Light Emitting Diode ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แสงแบบนี้นะครับจะส่งได้ใกล้กว่าแสงเลเซอร์นะครับ แต่ข้อดีคือมันประหยัดราคาย่อมเยา แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในองค์กรในกลุ่มบ้านต่างๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบริการ fiber optic ที่คุณติดตั้งที่บ้านเขาใช้สายแบบนี้แหละครับ Multi Mode สายสุดท้ายครับอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในวงการรักษาความปลอดภัย หรือวงการโทรทัศน์นี่เขาจะรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือสาย cctv เรียกทางการทางเทคนิคเขาเรียกว่า coaxial นะครับ สายนี้นะครับก็เป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อสัญญาณนะครับ เช่นภาพจากวงจรปิดไปลงเครื่องบันทึกนะครับ หรือว่าเดินสายภายในต่างๆนะครับ
ระยะทางหวังผลความคมชัดที่ได้ชัวร์ๆคือ 400 เมตร แต่สาย link รองรับได้ระยะมากถึง 750 เมตร
ซึ่งสาย cctv นี้นะครับก็แบ่งเป็น 2 เกรดด้วยกันนี่นั่นก็คือ military grade แล้วก็
Standard Plus Grade
แบ่งตามราคาเลยทีเดียวนะครับ สังเกตดูอะไรแตกต่างกันครับ สีใช่ไหมครับ สีนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นทองแดงแท้เลยนะครับ ก็ทองแดงมีคุณสมบัติในการที่จะนำสัญญาณไปได้ไกลไม่มีสะดุดเลยทีเดียว แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณภาพความเข้มนะของสัญญาณที่ใช้นะครับก็จะดีมากๆในระดับ professional นะฮะใช้คำว่า military ทหารยังเลือกใช้เอาไว้ง่ายๆนะครับ ส่วนทางด้านของ
Standard Plus Grade
ก็เป็นเกรดที่มีราคาย่อมเยานะครับ เป็นทองแดงเคลือบนะฉะนั้นจะไม่ใช่ทองแดงจริงนะครับ ก็จะสามารถที่จะนำภาพในระยะใกล้ๆ สั้นๆ ได้นะครับ เช่นจากจานดาวเทียมจะมาลงที่กล่อง set top box ต่อเข้าทีวี ลักษณะนี้เป็นไปได้นะครับ หรือว่ากล้องวงจรปิดที่มีระยะไม่ไกลเกินไปนักนะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับก็จะมีการป้องกันคลื่นรบกวนอีก 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่า foil shield นะสังเกตดูว่าสายชั้นในสุดนะครับ จะมีเป็นฟลอยด์นะเราจับปุ๊บเรารู้เลยอันนี้เป็นฟลอยด์เหมือนฟลอยด์ที่เอาไว้ห่ออาหารนะฮะเอาไปอบเอาไปนึ่งอะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านนอกนี่โอ้โหเป็นโลหะถักเลยสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่ยิ่งแพงขึ้นก็จะทำให้สายสัญญาณไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ และที่เล่าไปทั้งหมดนะครับก็คือสายสัญญาณ 3 ประเภทหลักๆนะครับที่มีการใช้งานอย่างหนักหน่วงในปัจจุบันนี้เลยทีเดียวนี่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มียี่ห้อไหนอยู่ในใจ ผมก็ขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยครับ Link ชื่อสั้นๆนี่แหละครับ Link เป็นสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกานะครับแล้วก็จำหน่ายได้มากที่สุดในประเทศไทยด้วยเลยทีเดียวจำหน่ายโดยบริษัทนี้ครับ Interlink Communication จำกัดมหาชนที่นี่แหละครับ แล้วก็อยากบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ในเว็บไซต์ interlink.co.th ด้วยนะ และที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากสายนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของ connector หรือหัวต่อนี่จำเป็นนะครับ เพราะว่าสายสัญญาณคุณภาพดีแล้วก็เปรียบเสมือนรถยนต์ 4 เลนใช่ไหมครับโอ้โหรถวิ่งกันขวักไขว่เลยทีเดียว สุดท้ายไปติดกันตรงคอสะพาน ฉะนั้นจำเป็นมากที่จะต้องมีขั้วต่อหรือ connector ที่มีคุณภาพดีพอกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นที่นี่เลยครับ Interlink Communication ไหนๆผมก็มาในบริษัทของผู้เชี่ยวชาญแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหอบของทั้งหมดกลับไปและไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผมจะได้มีอินเทอร์เน็ตแรงๆใช้บ้างไงครับ
นี่เป็นยังไงบ้างครับสกู๊ปเกี่ยวกับสายแลนนะฮะ
ก็ทำให้เราได้มีความรู้นะฮะว่าวงการ network เนี่ยเขามีสายแบบไหนกันบ้างนะครับนี่
ครับผมช่วงท้ายนี้นะฮะผมกับอาจารย์สุเดชมีเรื่องที่จะเรียนแจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบนะฮะว่ารายการ Hitech Spring ตอนนี้นะฮะจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะซึ่งจากนี้ไปก็จะไม่มีรายการ
ครับ
Hitech Spring แล้วนะฮะก็จะจบรายการในเพียงเท่านี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามให้ชม
ครับ อืม
รายการของเรามาตลอดนะฮะแล้วก็ฝากให้ติดตามชมผลงานของเราอื่นๆที่ยังคงมีอยู่ยังมีอีกหลายรายการมากมายให้ติดตามได้ต่อไปนะฮะ
ถูกต้อง ผมเสียใจ
อาจารย์สุเดชเสียใจอะไรครับ
ผมเสียใจ
ทำไมฮะ
ผมจะไม่มีเคลนอีกแล้ว
โอ้โหไม่ต้องห่วงฮะเคลมนี้นะฮะเขาอาจารย์สุเดชสามารถซื้อไปเล่นที่บ้านได้นะฮะ
โอเค
<laughs> นะฮะเอาละครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ